โอ้ยเชื่อมาเลยมาเชื่อมาเลยมากระเตเชื่อมาอย่าเฮ เจริญพรครับท่านเนี่ยเสียอย่าง เสีย เสียเจียวยา ดูบ้านเสริมบ้านให้ด้วยนะท่านนะเสียเสียชี้มาเสียมาเสียมาเสีย เยี่ยมแจ๋วเลย ขอแค่ว่าเรารู้ว่าเขามีตัวตนแค่นี้ เรามาสร้างแม่ใช่ไหมเรามาสร้างบ้านเรือนเนี่ยอยู่ในพื้นดินของเขาอะถูกป่ะแล้วเราก็นอนอยู่ของเขาเนี่ย เราก็ต้องไหว้เขาถูกป่ะเราเริ่มมาอยู่ที่เขาอะ มานอนไม่วงไม่ไหว้ก็โดนหลอกไปดิโดนอะไรไปดิแถวนี้มันแถวนี้แรงแถวนี้ไม่ใช่แบบวัดธรรมดา
ใช่ที่แถวนี้แหละ
แรงแม่ดูนะ เขาสิวเลย เห็นผมไหมอ่ะเห็นไหมอ่ะเห็นก็ยักหน้าดิ มานี่ดิมานี่ดิมานี่ดิ เสียมาเสียมาสิ ยืนดิอ่ะ นับ1 2 3มองนะเฉียวเสียชอบ เห็นผมไหมอ่ะ ผมเจ้าที่ที่เนี่ยขอบคุณนะ ที่ไหว้ผม เห็นนะ ใจดีน่ารักคนเนี้ยเดี๋ยวแป๊บนึงไปก่อนท่าน ใจดีน่ารักยิ้มแย้มแจ่มใสอ่อนโยนนุ่มนิ่มนวลอะไรไม่รู้เขาบอก เป็นไงอ่ะ วันนี้เขาแจ๋วล่ะพอเจอนี่เขารู้เลยเป็นคนยังไงอ่ะ ใช่เปล่าใช่เปล่า อะไรก็พูดว่าอะไรก็ ค่ะยิ้มนั่นแหละ ยิ้มอย่างเดียวเลยใช่ไหม ปลื้มปิติใจแล้วนะไอ้หนูแล้วนะน้ำตาคลอเลยใช่ไหมใช่ไหมน้ำตาคลอ เดี๋ยวผมเสริมให้แม่ พี่ชายผมร่างพ่อหลักเมืองราชบุรีผมก็ผ่านได้แต่พ่อเขามา
แล้วขอเลขด้วยนะ
ใจเย็นๆเดี๋ยวบอกให้
วันนี้หวยออก วันนี้หวยออกนี้แม่จะทำเลย
หวยออกเออว่ะ
วันนี้
วันนี้หวยออกไงขอเพิ่มด้วย
อ่ะ คุณแม่ถือ เลย พูดตามผมนะ เดี๋ยวก่อนนะเชิญปู่ก่อนผมร่างทรงพ่อปู่ขุนหารพ่อปู่ขุนศรีนะเป็นเจ้าพระยาอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะ มองหน้าก่อนเด้อ เนี่ย ปู่ขุนหารขุนศรีชาญชัยนาคราชเนี่ยเป็นร่างเป็นองค์ของหนุ่มคนนี้นะพูดตามตานะ ข้าพเจ้าชื่ออะไรพูดไป
เจ้านางวรรณาขอบคุณถาวร
เกิดวันที่อะไร
วันที่11 เดือน 10
อายุเท่าไหร่
อายุ56
ปีนักษัตริย์อะไร
อะไร 1967
ปีนักษัตริย์ปีนักษัตริย์ช่วยฉลุขานท่อปีอะไร
เอาปีมาแม่
ปีมาแม่เกิดวันอะไรจันทร์ถึงอาทิตย์อะ
วันจันทร์
ไอ้เสียมาเชียขออัญเชิญพูดไป
ขออัญเชิญ
ท่านเจ้าที่
ท่านเจ้าที่
ที่สถิตอยู่ณผืนดินนี้
ที่ถิตผืน
ได้ออกมาสื่อสาร
ให้ออกมาสื่อสาร
ว่าต้องการอะไร
ว่าต้องการอะไร
จะทำอะไร
จะทำอะไร
จะให้เจ้าของบ้านทำอะไร
จะให้เจ้าของบ้านทำอะไร
การงานการเงิน
การงานการเงิน
จะได้เจริญรุ่งเรือง
จะได้เจริญรุ่งเรือง
เศรษฐกิจธุรกิจ
เศรษฐกิจ
โรงมะพร้าว
มะพร้าว
จะได้เจริญงอกงามรุ่งรวยร่ำรวยร่ำรวย
จะได้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวย
เดี๋ยวเสียมาเชียมามาเสียเสีย เดี๋ยวเสียมานี่มา เสียมาเสีย เสียมาเสียเสียมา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 เสียมามาเสียมามาเสียมาเสียมา อาชัยนาคราชนะขอเชิญนะเจ้าพ่อหลักเมืองราชบุรีนะเหี่ยเสียมาเชียมาเรียเสริมบารมีให้บ้านหลังนี้เด้อเสียมาเชียมาเสีย เชิญเจ้าที่เจ้าพ่อหลักเมืองมาแล้วนะ เดี๋ยวไปเสริมให้ข้างนอกนะ มานี่ ไอ้บ้านมึงเฮียมาพนมมือเว้ยเสียเชื่อมายามายามาเรียมายามาเรียเสียเชื่อสีโลเมเทพเทวานังพระหลักเมืองเทพบ้านนี้อยู่ดีกินดีหลักบ้านหลักเมืองหลักดี ล่มเย็นเป็นสุขมีอะไรไปหากูที่ศาลขอกูที่ศาลงานการลงของมึงขอให้เจริญรุ่งเรืองไปไหว้ไปขอกูที่ศาล เสียมาสีโลเมเทพเทวานังพระหลัก จบ แค่นั้นไปข้างใน เอื้อมาจาก ชื่ออะไรครับท่าน เฮีย ผม ตอนผมเป็นคนอ่ะ ผมชื่อ เกียร์มี เขาเรียกผมเกียร์มี เขาบอกเขาเป็นคน จีนมอญแบบนี้
หรือหมอน
ใช่ป่ะใช่ไหมใช่ไหมผมรู้เลย
มีจะหมอน
จีนมอญเกี้ยเนี่ย ดูนะดูนะ ตอนลุงเป็นคนอ่ะลุงชื่อเกี้ยเนี่ย ไม่ได้ลุงเกี้ยเนี่ย จำชื่อไว้นะ ไหว้ผมทุกวันพระ ผมอยากได้ศาลเล็กๆที่เป็นเสาขึ้นมาเป็นไม้เล็กๆแค่นี้ เดี๋ยวตั้งตรงไหนค่อยให้พ่อหนุ่มคนนี้มาบอก ให้ผมได้ไหมครับ ให้ลุงนะลูกนะ แล้วอยากได้หวยอยากได้อะไรก็ขอลุงไปแค่นั้นเลย ไม่มีอะไรแล้วแค่นี้แหละ ผมเข้ามาอยู่ในบ้านนะครับคุณแม่
ตอนนี้เข้ามาแล้วเหรอ
รอแล้วก็อยู่ไหม ที่เขาสื่อผมเนี่ยอยากไปอยู่ข้างในแล้วทางนี้ไปแล้วไง เขาได้เดินดูเลยเขาอยู่ข้างใน ให้ผมอยู่ในบ้านไหมครับ ตอนนี้ผมอยู่ในบ้านนะครับแล้วเดี๋ยวตอนคุณแม่กับหลานๆ เข้าไปดูผมเข้าไปดูให้ข้างนอกแล้วก็อยู่ที่ศาลไง ผมขอศาลไม้ตรงนี้คุณแม่ ตรงนั้นมีตรงนี้ เล็กๆมีบันไดเล็กเล็กเล็กเป็นไม้ศาลเจ้าที่แค่นั้นเอง ให้ผมได้ไหมครับคุณแม่
ตรงมุมนี้เหรอ
ตรงนูนเดี๋ยวให้บ้านเสร็จแล้วเดี๋ยว มาบอกบ้านบอกนี่ให้บ้านอยู่ตรงนี้เอง คนนี้
ได้เลย
ขอบคุณครับคุณแม่ครับ พุทโธได้ใจนะคุณแม่นะ จบ แค่นี้
ยังไม่ได้ให้หวยเลย ยังไม่ให้หวยเลย
โอ้ยเชื่อมาเลยมาเชื่อมาเลยมากระเตเชื่อมาอย่าเฮ เจริญพรครับท่านเนี่ยเสียอย่างเสีย เสียเชียวยา ดูบ้านซื้อบ้านให้ด้วยนะท่านนะเสียเสียชี้บอกเสียบอกเสียบอกเสีย เยี่ยมแจ๋วเลย ไป